หอมแดงนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ว่าเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้ว หอมแดงในเข่งของเรา ใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้ เก็บแล้ว แต่มันดีเนาะมันแตกจากหัวหนึ่งนะ เป็นรอบทิศเลยนะเจ็ดแปดหัวเลย
ใช่นี่ที่เราปลูก
โอ้โห นี่หอมแดงในเข่งของเรา เก็บกันอย่างนี้เหรอ ก็เก็บไม่เป็นนะนะ ก็ลองดู
ดู ดูจากที่เขาเก็บเขาก็อย่างนี้ไง
อ่า
ก็ไปล้างให้สะอาด
แล้วก็ไปล้างให้สะอาดแล้วก็ตากไว้ให้แห้ง
แล้วก็มาขดขดอย่างนี้เออเหมือนตลาดนี้ไง
อ่าขด อ่า
ก็แขวนให้แห้งแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างก่อน
อ๋อ ล้างก่อนนะ แล้วแล้วเอ้ยแล้วแล้วอย่างนี้เราเอาไปปักได้เลยไหม
ลืมไป เอ
หรือยัง
อควรจะต้องให้แห้งก่อนนะคะเพราะว่ารากตัวนี้มันจะไม่เกิดใหม่เราต้องตัดรากก่อน
อ่า โอเค อ่ะ
ดูสิจากหัวหนึ่งเป็นกี่หัว
อ่าเป็นเท่าไหร่นับสินับนับ
นับนับนับ หนึ่งสองสาม
สอง สี่ห้า
สี่ห้า
หก
หกเจ็ดแปด
แปด
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองค่ะ
สิบ สิบสองหัวจากหนึ่งเป็นสิบสอง
เดี๋ยวเราอีกดูอีกกอหนึ่ง
โอเค นี่กอแรกนะครับ อ่ะ อีกกอหนึ่งเราปลูกเข่งละสามกอนะ มันได้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
อันนี้น่าจะน้อยเพราะว่าเราปลูกกระถางเดียวกันมีกระสังเต็มนะ
เออเขาก็ขึ้นมาด้วยกันเนาะรดน้ำ
แต่ก็หนึ่งสองสาม เล็กไม่นับสี่ห้าหก
อืม ก็รอบหัวเขาครับหกโอ้มันมีจริงๆมันมีเจ็ดแปดอยู่นั่นน่ะ
โอ้นี่นี่นี่เจ็ดแปด
ใช่ แต่ว่ามันดูฝ่อเหมือนฝ่อฝ่อนะ
ก็
นี่นี่อันนี้กอนี้กอนี้
ฝนช่วงก่อน
กอนี้น้อย
ตอนนี้น้อยมันแห้งไปแล้ว
โอ้
โอ้ต้องรีบเก็บค่ะไม่งั้นเน่า
โอ้มันจะเน่านะ
อูนี่ไง
อ่ะ
ลาเล่าไปแล้วลูกนึง
เน่าไปแล้ววายเน่าแล้วเน่าแล้ว
เนี่ย ลากิน
ไว้ใจคนรดน้ำนะครับ คนรดน้ำรดซะแฉะเลยเนาะ เออ ก็ไว้อย่างนั้นเลยสิ มันจะขึ้นต่อไหม
มันเน่าแล้วมันเละ
เน่าอ๋อ มันเน่า
อ่ะอันนี้หมดแล้ว
นี่หมดแล้วอ่ะ
ลูกกระสัง
กระสัง
อันนี้เคลียร์ไปก่อน
อู้กลิ่นหอมใช้ได้เลย
ก็มานี่ อือหือ
อืม
ดูสิเนี่ย
นี่นี่ดูสิ โอ้นี่ก็ก็ก็กอใหญ่นะ โอ้กอใหญ่ใช้ได้เลยอ่ะ โอ้กอโอ้โห
นี่
นี่ก็กอใหญ่
หนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อืม โอ้หนึ่งได้สิบเอ็ดหนึ่งได้สิบสองเนาะ
ได้สิบเอ็ดอันนี้
เออ
เราปลูกกี่กระถางสี่ตะกร้า
ปลูกสี่สี่เข่ง
สี่เข่ง ก็ได้กินนะนี่กิน
โอ้ยได้กินแล้วนี่
กว่ากระสัง
อืม
หนึ่ง สอง อันนี้เล็กๆสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
รดน้ำเยอะกระสังก็จะตามมา โอ้นี่ ดูสิ
อืม
หอมแดงอินทรีย์
หอมแดงอินทรีย์อันนี้อินทรีย์แท้ๆเลยนะครับ
อินทรีย์แท้ๆเลยค่ะ
ไม่ใช่สารเคมีเลย
ดูสิ
ยาฆ่าแมลงก็ไม่ใส่
ใช่
ปุ๋ยเคมีก็ไม่ใส่ อินทรีย์ล้วนๆโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้เข่งนี้มาดูเข่งนี้
แล้วแล้วเราจะเก็บหมดทุกเข่งเลยเหรอ
นะต้องเก็บแล้วค่ะเพราะว่าดูสิคะโอ้โหดอกออกดอกสวยงาม
เอาเอาไปผัดกินได้ไหมอ่ะ
ออกดอกถ้าใครอยากเก็บเมล็ดก็ได้แต่ว่า เราต้องเก็บแล้วค่ะเพราะว่าต้นมันล้มหมดแล้วค่ะไม่งั้นมันจะเน่า
อืมอ๋อเดี๋ยวมันจะเน่า
นี่ค่ะ
โอ้เยอะเหมือนกัน อันนี้เยอะ
โอ้เยอะค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
โอ้
โอ้นี่จากลูกจากหัวเดียว
จากหัวเดียวเป็นสิบเก้าเลยเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
สุดยอด
นี่ ถ่ายคู่กระดอกสวยจัง
โอ้ย
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
งาม อืม
ก็นับ
นี่หัวเท่าใหญ่เท่าที่เขาขายไหมหรือว่าเขาขายหอมสีสะกงสีสะเกตอะไรนี่ใหญ่เท่านี้กว่านี้
ใช่ใช่ นี่เลยไซส์นี้เลย
ไซส์นี้เลยเหรออ๋อ
ใช่เดี๋ยวเราก็คือลอกล้างลากแล้วก็ลอกออกแล้วก็ไปมัด
อือฮะ
แขวนผึ่งแห้งๆนี่
โอเค เดี๋ยวดูอีกกี่เข่งนี่หมดแล้วสามเข่ง
สองคน โอ้เนี่ยต้นมันล้มหมดแล้ว
โอ้จะเน่าแล้วเนาะ
ใช่เราถอนเละช้าไปหน่อย
จะเน่าแล้วนี่
โหดูสิอันนี้หัวใหญ่มากเลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้า
โอ้สิบห้า
นี่ดอกด้วย
สูงสุดเราทำได้สิบเก้านะครับ
อืม
อืม
ด้วย
สิบเก้าหัวจากหนึ่งหัวนะครับ ไม่น่าเชื่อเลย ว่ามาว่าไปได้ถึงสิบเก้าหัวเลยแต่หัวก็ไม่ได้ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ
อันนี้กอเล็กหน่อยหนึ่ง
อืมก็เล็กหน่อย
น้ำเข่งหนึ่งปลูกสามกอ
ใช่หนึ่งเข่งสามกอครับที่ปลูกไว้
ใช้ได้นะ เข่งสามกอก็โอเคนะ เนี่ยไซส์เท่าตลาดเลย
อืม เออ อันนี้เป็นหอมอะไรหอมไทย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็ซื้อจากตลาดเนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นหอมแดงศรีสะเกษแหละค่ะเพราะว่าสีเขาแดงสวยงามมาก
อ๋อ
เราเลือกหัวที่สมบูรณ์สมบูรณ์มาปลูก
อ๋อ
ต้องดูคลิปตอนแรกเนาะ หัวที่เอามาปลูกก็หัวไซส์ประมาณแค่นี้
อ่าเอามาปักปักไว้
ใช่หมดแล้วค่ะ
จำได้โอเค
โอ้นี่ก็น่าจะได้ประมาณ
กิโล โลหนึ่งแพงแล้ว
แห้งแล้วก็อาจจะได้ประมาณโลกว่าๆนะ
โลกว่า
โลสองโลได้อยู่
โอ้โอเคแค่นี้ก็ได้กินแล้วนะครับปลูกผักกันเองอินทรีย์ล้วนๆสบายใจกินง่ายปลอดภัยด้วยเกษตรต้องง่ายบายต้นนะครับ